Warren Buffett ชื่อของมหาเศรษฐีระดับโลก เจ้าของฉายาเจ้าพ่อแห่งวงการนักลงทุนสาย VI ที่ใครหลายคนก็มองเขาว่าเป็นไอดอลและก็อยากประสบความสำเร็จแบบเขา แต่คำถามที่น่าสนใจมากก็คือ ถ้าสมมุติว่า Warren Buffett เกิดช้ากว่านี้สัก 50 ปี และปัจจุบันเขาอายุเพียง 30 และกำลังที่จะเริ่มต้นการลงทุนในยุคสมัยที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เร็วระดับวินาที ในปัจจุบันนี้เขาจะยังประสบความสำเร็จหรือไม่ หรือความสำเร็จของ Warren Buffett นั้น จะเป็นเพียงความสำเร็จยุคเก่าที่ไม่สามารถมีวันกลับมาได้อีกเลย คุณปู่ Warren Buffett ไม่ใช่นักวิเคราะห์กราฟสายเทคนิคอลไม่ใช่นักลงทุนที่จะสร้างกำไรเพื่อเทรดแบบรายวัน หรือไม่ใช่เจ้าพ่อสายเทคโนโลยี แต่เขาคือชายคนหนึ่งที่เริ่มลงทุนตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่น และก็ได้ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต เพื่อที่จะคัดเลือกธุรกิจที่ดีในราคาที่เหมาะสม เขาสามารถที่จะถือหุ้นได้นานนับ 10 ปี ไม่ใช่เพราะว่าความอดทนเท่านั้น แต่เพราะว่าเขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง และมากพอที่จะเชื่อมั่นว่าธุรกิจไหนที่จะสามารถสร้างกำไรให้เขาได้ และธุรกิจไหนที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในอนาคต ตัวอย่างหุ้นที่คุณปู่ Warren Buffett ได้ถืออย่างเช่นโคคาโคล่า อเมริกันเอ็กซ์เพรสหรือ Apple หุ้นต่างๆ เหล่านี้คุณปู่ Warren Buffett ได้เข้าซื้อในสมัยที่คนทั่วไปยังรู้สึกว่ากลัว และไม่กล้าลงทุนในธุรกิจเหล่านี้ สิ่งที่เขาทำนั้นเรียบง่ายมาก คือการอ่านงบการเงิน เข้าใจโมเดลธุรกิจ และซื้อมันเมื่อมูลค่าของหุ้นต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง แต่สิ่งที่เรียบง่ายเหล่านี้ สามารถที่จะพลิกชีวิตของคุณปู่ Warren Buffett และทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีแบบที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่โลกในปัจจุบันปี 2025 ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ซึ่งโลกในปัจจุบันก็แตกต่างจากปี 1965 อย่างมาก ทุกวันนี้มีตลาดเกิดขึ้นใหม่แทบจะทุกวัน มีโปรเจกต์คริปโตเคอเรนซีที่เกิดขึ้นมากมายนับไม่ถ้วนภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน หุ้นสามารถที่จะเติบโตได้ถึง 300%ภายในระยะเวลาเพียง 3 วัน หรือแม้กระทั่งจะร่วงถึง 90%ภายในระยะเวลาแค่ 1 เดือน AI สามารถที่จะวิเคราะห์งบการเงินได้ภายในไม่กี่วินาที มีโปรแกรมเทรดแบบอัตโนมัติตลอด 24 ชั่วโมง นักลงทุนต่างสามารถใช้ TikTok เป็นแหล่งหาหุ้นที่ดีปันผลสูงได้ ในยุคปัจจุบันแบบนี้จะมีใครกล้าถือหุ้นนานนับ 10 ปี โดยไม่เปิดพอร์ตดูเลยเหมือนคุณปู่ Warren Buffett และคำถามที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณปู่ Warren Buffett ยังใช้สูตรเดิมที่เขาเคยใช้ในโลกยุคปัจจุบันแบบนี้ เขาจะยังสามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีได้อยู่ไหม แม้ว่าคุณปู่ Warren Buffett จะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณปู่ Buffett เองก็มีหลายอย่างที่เคยทำผิดพลาดเช่นกัน เขาพลาดโอกาสในการซื้อหุ้น Amazon หรือว่า Google ในช่วงแรก เพราะว่าความไม่เข้าใจว่าธุรกิจนั้นคืออะไร และดูเหมือนว่าราคาหุ้นเหล่านั้นจะสูงมากๆ กว่าที่เขาควรจะลงทุน คุณปู่ไม่ลงทุนในบิตคอยน์เลย เพราะเขาบอกว่ามันไม่ใช่สินทรัพย์ที่จะสามารถสร้างมูลค่าในตัวเองได้ แต่ในขณะเดียวกัน การที่เขาลงทุนในหุ้น Apple อย่างสม่ำเสมอและมั่นคง มันกลายเป็นสิ่งที่พาเขาสามารถที่จะสร้างกำไรได้แบบมหาศาล แปลว่าสูตรของคุณปู่ Warren Buffett นั้นไม่ได้พัง แต่เราควรที่จะรู้ว่าเราควรที่จะใช้สูตรนั้นเมื่อไหร่ และควรที่จะใช้กับอะไร แนวคิดอย่างเช่นที่ว่าเราควรที่จะซื้อสิ่งที่คุณเข้าใจ หรือถือหุ้นที่ดีในระยะยาวยังสามารถที่จะใช้ได้อยู่ แต่ถ้าคุณจะนำไปใช้ในตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วในขนาดระดับวินาทีแบบนี้ คุณต้องรู้จักที่จะอัปเกรดสูตรเหล่านี้ให้เป็นไปตามยุคสมัยที่มันควรที่จะเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน นักลงทุนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องเก่งในทุกอย่าง แต่ต้องเป็นคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญ และอะไรควรที่จะสามารถปล่อยผ่านได้ คุณยังสามารถใช้แนวคิดของคุณปู่ Warren Buffett ได้ แต่ต้องรู้จักนำไปใช้ให้เข้ากับยุค เข้ากับสมัย และเข้ากับสินทรัพย์ที่คุณกำลังจะเข้าลงทุนด้วย keyword ที่สำคัญที่สุดของคุณปู่ Warren Buffett ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือ เขาจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาจะลงทุน ในยุคปัจจุบันถ้าคุณกำลังจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ คุณจำเป็นที่จะต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ต้องไม่ลืมว่าในปัจจุบันก็มีสิ่งที่จะสามารถช่วยทุ่นแรงของคุณได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ AI ในการอ่านงบการเงิน หรือแม้กระทั่งการใช้ Data Analysis ซึ่งมันก็จะช่วยทุ่นแรงทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน สุดท้ายแล้วคำถามไม่ใช่ว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้แบบคุณปู่ Warren Buffett หรือไม่ แต่คือเราจะต้องใช้สิ่งที่เขาสอนอย่างไร ให้ทันกับโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้กว่าเดิมถึง100เท่า คุณปู่ Warren Buffett ยุคใหม่อาจจะไม่ต้องอยู่โอฮามาอีกต่อไป แต่อาจจะกำลังเป็นใครสักคนที่กำลังดูโทรศัพท์มือถืออยู่ หรือว่าอาจจะเป็นคุณที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ก็ได้
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจาก KnightArmy Academy นะครับ